ฝนตกฟ้าร้อง ห้ามเล่นเกม คำคำนี้ยังคงใช้เป็นกฎเหล็กได้อยู่เสมอนะครับ แม้ตัวเทคโนโลยีการเล่นเกมฝั่ง mobile หรือการเล่นเกมกับเครื่องเล่นเกมที่มีโหมดพกพา จะเข้ามาแก้ไขปัญหาเรื่องความเสี่ยงของตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซล หรือ พี ซี ที่อาจเกิดความเสียหายได้กับสิ่งที่จะตามมา เมื่อเกิดฝนตกฟ้าร้อง ในระหว่างที่เพื่อนๆกำลังสนุกสนานในการเล่นเกมอยู่ ที่จู่ๆก็มีอาการไฟตก ไฟดับ ไฟกระชาก จนทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ เสียหายได้ มันก็มีให้เห็นกันบ่อยๆ ตามร้านซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ หลังจากมรสุมได้พัดผ่านไป และในประเทศไทยของเราเองช่วงเวลานี้ก็เข้าสู่ช่วงหน้าฝน หรือมรสุมอย่างเต็มตัวนะครับ และเรื่องอาการไฟตกตกดับดับติดติดๆ มันก็เกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ของประเทศไทย ถึงแม้ตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลยุคปัจจุบันอย่าง PlayStation ห้า และ Xbox Series ก็ให้ความสำคัญกับการป้องกันไฟกระชาก ที่อาจเกิดขึ้นได้จากเรื่องไฟฟ้าที่ติดติดดับดับๆ อันเนื่องมาจากสภาพอากาศแปรปรวน อย่างในฟอรัมของทาง Microsoft ก็มีการบอกไว้อย่างชัดเจนนะครับ ว่าเครื่อง Xbox Series มีส่วนของภาคป้องกันไฟกระชาก แบบติดตั้งภายใน บนตัวเครื่องเล่นเกมเหล่านี้ไว้แล้ว แต่สำหรับบางคนก็อาจต้องการสิ่งที่จะสร้างความมั่นใจให้มากขึ้นอีกระดับ มันก็คงหนีไม่พ้นกับตัวฮาร์ดแวร์ชิ้นหนึ่ง นั่นก็คือตัวเครื่องสำรองไฟ หรือที่เราเรียกกันสั้นๆ ว่า ยู พี เอส ก็ยังคงเป็นตัวช่วยอีกตัวหนึ่งนะครับ กับการป้องกันไฟฟ้า ถ้าหากมันมีการติดติดดับดับอันเนื่องมาจากตัวสภาพแวดล้อมของภูมิประเทศในส่วนนั้น หรือจะเป็นเรื่องของตัวสภาพอากาศทำให้การจ่ายกระแสไฟฟ้าในพื้นที่เกิดขัดข้อง อย่างน้อยเจ้าตัว ยู พี เอส ตัวนี้มันก็พอจะช่วยหน่วงเวลาให้กับทางผู้ใช้งานปิดการทำงานของเครื่องเล่นเกม หรือเครื่อง พี ซี เหล่านั้นได้ถูกวิธีก่อน ใช่ไหมล่ะครับ แต่การป้องกันความเสี่ยงที่ง่ายที่สุดเลยกับช่วงเวลานี้ ผมก็คงจะได้แค่เตือนหรือบอกเพื่อนๆ ว่าหากช่วงที่ฟ้าฝนถล่มเทลงมาอย่างหนัก หรือมีการเตือนจากการคำรามของเสียงฟ้าร้องฟ้าผ่าแล้ว เพื่อนๆเหล่าเกมเมอร์ ก็น่าจะรีบหยุดเล่นเกมทันที น่าจะดีกว่านะครับ เพราะถึงแม้จะมีตัว ยู พี เอส ไว้ให้อุ่นใจแล้วบ้างก็ตาม แต่ถ้าหากแจ็คพอตตัวสายฟ้าเส้นนั้นมันเกิดเปรี้ยงปร้างขึ้นมา ในบริเวณใกล้ๆ ผมก็ไม่อยากจะคิดนะครับ ว่ามันจะสร้างความเสียหายกับเครื่องใช้ไฟฟ้า ที่กำลังใช้งานอยู่ในช่วงเวลานั้นขนาดไหน ยังไงช่วงนี้ก็เข้าหน้าฝนแล้ว เพื่อนๆก็หมั่นดูแลสุขภาพตัวเอง และใส่ใจวิธีการใช้งานเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆภายในบ้าน เพิ่มขึ้นอีกสักนิด ยิ่งเรื่องของการลงสายกราวหรือสายดิน ก็ลองตรวจสอบกันดูนะครับ ว่าที่บ้านนั้นมันมีพร้อมใช้งานแล้วหรือยัง ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่มีประสบการณ์โดยตรงเลยนะครับ กับการเสียหายของเครื่องใช้ไฟฟ้า จากความไม่เสถียรของกระแสไฟฟ้าในช่วงเวลาใดขณะหนึ่ง หรือขณะกำลังเล่นเกม ในช่วงที่ฝนกำลังตกกระหน่ำมาอยู่นั้น ได้สร้างความเสียหายเกิดขึ้น ก็นำมาแชร์ และบอกกล่าวตัวประสบการณ์เหล่านั้น ให้เพื่อนๆได้ป้องกันกันไว้ด้วยก็ดีนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ